สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาพบกับ Chayada Garden Hom อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะชัยดาจะพาเพื่อนๆมาชมนะคะ เจ้าน้องอิชินอฟนะคะ อิชินอฟวันนี้นะคะ ไม่ใช่ดอกสีขาวเหมือนที่ผ่านมานะคะ ต้นนี้นะคะเป็นดอกสีชมพูนะคะ สีชมพูเข้มนะคะ เป็นสีชมพูบานเย็นนะคะ สวยงามมากนะคะเป็นดอกแรกของน้องเลยนะคะ ตอนที่ซื้อมานะคะพ่อค้าบอกว่าน้องเป็นดอกสีขาวนะคะ แต่เมื่อคืนตื่นมาเจอตอนตี 3นะคะ น้องเป็นสีชมพูเข้ม ตื่นเต้นมากตกใจด้วยค่ะ คือไม่คิดว่าเราจะโชคดีได้สีชมพูสวยงามอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เลี้ยงมาปีกว่านะคะ เจ้าต้นนี้นะคะ ตอนที่ซื้อมาน้องก็ ต้นเล็กกว่านี้นิดนึงนะคะ แล้วก็โตขึ้นมาหน่อยนึง แต่ไม่คิดว่า จะได้เห็นดอกในวันนี้นะคะ ลักษณะต้นนะคะ ก็เหมือนอิชินอปซิสทั่วไปนะคะ พูนะคะ ลึกๆไม่มีหนามนะคะ ต่างจากโลบิเวียนะคะ โลบิเวียจะมีหนามนะคะ แล้วก็ ดาวล้อมเดือนก็หนามเยอะนะคะ แต่อิชินอปจะไม่มีหนาม แล้วก็สันพูก็จะลึกๆนะคะ ไม่มีบั้งนะคะ ก้านดอกของน้องนะคะ ยาวประมาณ 20 เซนเลยค่ะ ส่วนดอกนะคะ เมื่อตอนตี 3แอบวัดไปแล้วนะคะ 10.35 เซนนะคะ เกือบ ใหญ่มากนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มแบบหุบๆแล้วนะคะ แต่ว่าสวยนะคะ กลีบดอกของน้องก็เหมือนกลีบดอกบัวนะคะ เหมือนดอกกุหลาบ นะคะ กึ่งๆกัน เหมือนดอกบัวก็เหมือนดอกกุหลาบก็เหมือนนะคะ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ คือพอเราเลี้ยงแล้วเรามาเจอแบบนี้นะคะ มันทำให้เราแบบมีความสุขแล้วก็ รู้สึกอยากเลี้ยงเยอะๆนะคะ แต่ที่ ไม่ดีอยู่อย่างหนึ่งคือเราไม่ค่อยมีเวลานะคะ แต่ช่วงนี้หยุดงานอยู่บ้านก็เลยมีเวลาได้ดูแลน้องๆนะคะ และนี่ก็คือในส่วนของบริเวณเกสรนะคะ เกสรก็ค่อนข้างลึกแล้วก็ เมล็ดเกสรก็ค่อนข้างใหญ่ใช้ได้นะคะ เพราะว่าดอกของน้องเนี่ยใหญ่มาก เมื่อเช้านะคะ น้องล้มนะคะ เลยต้องเอาไม้มาค้ำนะคะ เพราะว่าดอกใหญ่นะคะ กลีบล่างนะคะ กลีบล่างก็สวยนะคะ ตรงกลางของกลีบล่างจะมีสีเขียวอ่อนๆนะคะ ส่วนกลีบบนก็อย่างที่เห็นนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ตอนที่ถ่ายตอนตี 3นะคะ สีค่อนข้างเข้มเพราะว่ามืดนะคะ อันนี้หมุนให้ดูอีกด้านหนึ่งนะคะ สวยจริงๆ แต่ก็ภาวนาให้น้องติดฝักนะคะ จะได้ขยายพันธุ์ เพราะน้องไม่ยอมแตกหน่อเหมือนกันนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าน้องจะติดไหมนะคะ สวยงามนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ชอบไม้แบบไม้ดอกสีสันสวยงามน่ารักนะคะ ลองหามาเลี้ยงนะคะ แต่ว่าสีชมพูอย่างนี้ค่อนข้างหายากนะคะ โดยมากอิชินอปนะคะ จะเป็นดอกสีขาวนะคะ ต้นนี้ก็โชคดีนะคะ ที่ออกมาแล้วก็เป็นสีชมพูสวยงาม ดอกอวบอ้วนสมบูรณ์นะคะ ตอนนี้ต้นก็มีความชื้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าแดดไม่ค่อยพอนะคะ เลี้ยงอยู่ตรงบริเวณริมระเบียงนะคะ สวยงาม
ถ้าเรามีเบอร์หนูมันไม่พอ
มีมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านนะคะ มีเสียงแทรกซ้อน สวยงามมากๆค่ะ ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆนะคะ อยากได้ก็ต้องลองหาดูตามไลน์กลุ่มนะคะ ว่าใครที่มีพันธุ์แบบ เป็นดอกสีชมพูแบบนี้นะคะ ถ้าอย่างของที่บ้าน Chayada ก็คือยังไม่มีพันธุ์ให้ขยายนะคะ น้องไม่ยอมแตกหน่อเลยนะคะ แม้แต่หน่อเดียวนะคะ แต่เป็นอิชินอปสีขาวนะคะ หน่อนี่แตกเอาแตกเอาเลยค่ะ ต้องเด็ดทิ้งบ้างแจกบ้างนะคะ แต่ต้นนี้นะคะ เรามารอลุ้นว่าน้องจะติดฝักไหม แต่เปอร์เซ็นต์ติดน้อยมากนะคะ เพราะเราเป็นคนที่ผสมเกสรยังไม่ค่อยเก่งนะคะ เมื่อคืนก็แอบผสมไปแล้วนะคะ แต่คิดว่าน่าจะไม่ติด <laughs> สวยมากเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมความงามของเจ้าดอกอิชินอปนะคะ สีชมพูเข้มของเราในวันนี้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ